วันนี้คุณมาให้กำลังใจแฟนเหรอคะ
วันนี้
ใช่ครับ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเหมือนกันครับ ที่เราได้มามีโอกาสร่วมอีเวนต์แล้วก็
อ่า
มาให้กำลังใจพิมฐา
เออ
ในฐานะพรีเซนเตอร์ของทางซิม
เออนานๆถึงจะเห็นแบบงานคู่งานอะไร
ใช่ครับ
เนาะจริงจริง
เพราะเราสองคนต่างแบบยุ่งกันในแต่ละแบบสายงานของเราอะไรเงี้ย ผมก็เตรียมถ่ายหนังพิมเขาก็มีนู่นนั่นนี่ให้ทำ
ค่ะ ค่ะอุ้ยแต่จ้างได้นะ
เป็นยังไงบ้างเราด้วยความ เป็นผู้ชมอยู่ข้างล่างแล้วเห็นเขาอยู่บนเวทีเรายังไงบ้าง
ภูมิใจครับ เหมือนเวลาเราเห็น เหมือนเวลาที่เราแบบมองดูลูกเราขึ้นไปขึ้นเวทีไปประกวดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเออภูมิใจดีครับผม
อ่าอ่าแล้วพี่นายเห็นคุณพ่อคุณ
feel feel งานโรงเรียน
<laughs>
เห็นเขาเป็นไงยืนตบมือยืนตบมือตลอดเวลา
อย่างเงี้ยเหรอ เออก็ดีค่ะรู้สึกอุ่นใจเหมือนมีผู้ปกครองเหมือนวันรวมญาติเลยวันเนี้ยจริงๆ
อ่ายังไงอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าจริงๆในงานมีเพื่อนมาด้วยแบบเมอาอะไรเงี้ยมีคนที่รู้จักคุณหน้าคุณตามากันเยอะวันนี้เหมือนมารวมญาติมาแบบเจอคนรู้จัก
เออที่ตัวผลิตภัณฑ์เรามีให้เขาได้ลองใช้บ้างไหม
มีค่ะเขาขโมยไปใช้ค่ะ
ขโมยด้วย
ใช
ใช่เขาแบบหน้าดีไปทำอะไรมา
่
อ่า
บอกมาสิอย่างเงี้ยก็เอาไปลองใช้ดู
จริงเพราะว่าแบบผมเป็นคน คือเราเป็นผู้ชายใช่ป่ะเราก็แบบไม่รู้ว่าเราจะเลือกซื้อครีมอะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาใช้อะไรก็แอบไปใช้ด้วย
อ่ะ
ที่จริงมันมีจอยๆกันบ่อยไหมกับการที่แบบว่าเอาของเราไปใช้นู่นนี่นั่นอะไร
ประจำค่ะ <laughs> ถือว่าฟ้องเลยละกันประจำ
แบ่งกันครับแบ่งกันสมบัติพากันใช้ครับผม
แบ่งกันแบ่งกัน
แล้วทำไมตัวนี้เหมาะกับผู้ชายด้วยไม่ได้เหมาะแค่เฉพาะผู้หญิง
ใช่คือเหมาะกับทุกสภาพผิวอย่างที่บอกค่ะก็คือใครแพ้ง่ายอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยตัวเดียวจบเนี่ยเหมาะมาก
อย่างในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ต้องแบ่งกันใช้เนี้ยเราดูจากหน้าคุณแบงค์แล้วเรารู้สึกว่า ต้องเพิ่มเติมตรงไหนหรือว่าดีอยู่แล้ว
คือ
ดีอยู่แล้วครับ <laughs> อ๋อครับ
<laughs> เขาถามฉันหรือเปล่า <laughs> ไม่คือหน้าเขาดีอยู่แล้วทุกคนรู้แต่ว่าเขาแบบกิจกรรมเยอะไงเขาต้องไปแบบตากแดดเอยอะไรเอยบางทีแบบอ่ะมีกงมีกะเราก็บอกว่าเอ้ยต้องแบบดูแลตัวเองแล้วนะต้องแบบเติม moisture นิดนึงอายุอายุก็เพิ่มขึ้นแล้วด้วยอะไรเงี้ย
อืมเขาสำอางไหมหรือว่าเขาก็เป็นแมนแบบว่าปล่อยไม่
เขาแมนแมนอยู่แล้วใช่ค่ะ
อะอย่างอะอย่างพิมถามเป็นไงบ้างกับเครื่องประทินโฉมของเขา
อะไรนะครับ
เครื่องประทินเครื่องสำอางที่เรามีอะไรไปบ้าง
เครื่องประทินโฉมไง
คือจริงๆแล้วมันสามารถดูออกจากภายนอกอยู่แล้วเพราะว่าพิมพ์เนี่ยเอาจริงๆเขาอายุเลขสามนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหน้าเขายังดูเด็กอยู่
ทุกคนรู้ อ่า
เวลาเขาเลือกใช้อะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราสามารถใช้ตามได้แน่นอนเพราะว่าเราเห็นแล้วว่าเอ้ย เขาแบบ หน้าตาเนี่ยไม่เท่าอายุเราก็เลยลองเอาของเขามาใช้
เอ๊ะแปลกๆชมเนาะ
เพราะส่วนมากเคยไม่ค่อยเห็นหน้าสดของพิมไง
อ๋อ
มีแต่เรามีแต่แบงค์เห็นไง
โอ้ยเห็นบ่อยเขาชอบไม่ชอบแต่งหน้าออกไปข้างนอก
อ่า
แล้ว แล้วแล้วถ้าหน้าสดแบบอายุเท่าไหร่ ลดไปแล้วเท่าไหร่
ตอบดีๆนะ
เฮ้ยหน้าสดเขายิ่งเด็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่า
อายุประมาณประมาณช่วงวัย
เป็นเจเพศ
สิบแปดอะไรประมาณเนี้ยครับผม
โอ้โหอันนี้ overclaim หรือเปล่า <laughs> ขอบคุณค่ะ
ใช่อะไรนะครับ
อ่ะเป็นไงบ้างนานๆทีได้สัมภาษณ์คู่กัน
ก็ดีนะแไม่เหงาดีเนาะ
อืม
ครับตื่นเต้น
มีอะไรให้พูดได้ไปเรื่อยๆนะคะดีดี
เออเพราะเพราะก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยได้ออกหน้าจอทีวีส่วนมากจะไปทำ vlog ไปเที่ยวไปทำร้านกาแฟกัน
ค่ะใช่ใช่
เออมันคิดถึงกับวงการมางานแสดงเราทั้งคู่อ่ะ
ให้แบงค์ตอบก่อนเลย
ผมเหรอครับ
ใช
เออ
หมายถึงว่าคิดถึงวง
่
เอองานแสดงเพราะแบงก์ก็ไปทำ vlog แล้วก็ไปทำร้านกาแฟคู่ของเรา
อ่า
อืม
จริงๆก็คิดถึงครับแต่ว่าคือ process ในการถ่ายทำหนังอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะต้องมีระยะเวลาในการแบบเตรียมตัวนู่นนี่คือตอนนี้ผมกำลังเตรียมถ่ายหนังเรื่องนึงอยู่ที่เพิ่งแบบบวงสรวงไปชื่อว่า The Ambulance เอ้ยไม่ใช่ The Ambulance <laughs> The Amulet ครับผมก็ก็นั่นแหละก็ก็อยู่ในช่วงที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คาดว่าน่าจะได้ชมกันปีหน้า แต่ว่าก็ รู้สึกตื่นเต้นที่เราได้กลับมาถ่ายหนังครับผม
อืมมันต้องยังไงบ้างเพราะว่าเราห่างหายกับหน้าจอการทำงานเบื้องหลังอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆอาจจะเรียกว่าห่างหายจากเบื้องหน้าดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็มีการถ่ายหนังที่กำลังจะ on ใน Netflix ตอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้อะไรอย่างนี้ด้วยครับก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นนะที่เราได้มีโอกาสมาอีเวนต์ในวันนี้แล้วก็ได้มาเจอผู้คนหลากหลายครับ
อย่างพอเราไม่ได้ออกหน้าจออะไรเงี้ยหลายคนก็มองว่าคู่เราก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าว
เลิกลากันงงไหมงงไหม
เออ ช่วงต้นปีเดือนสาม
อ๋อเฮ้ยแม่นแม่นแม่นมากเลยเนี่ย
โอ้ยแม่นมาก
อ่า
เอ๊ะหรือว่าแหล่งข่าวมาจากอ๋อไม่ใช่ค่ะ
ตอน เออ เออว่าคู่เราหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
เออ
เหรอ
ก็ไม่นะครับเพราะว่าเรา
ตอนตอนนั้นที่ได้ยินข่าวมีถามกันมาหันหน้ามามองกันไปว่าเอ้ย
คุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราเหรออะไรอย่างเงี้ย
มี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 
มีเพราะว่าเราเราเห็นมันขึ้นมาอยู่แล้วแบบแฮชแท็กอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ย ตอนไหนวะอะไรประมาณนี้
คือตอนแรกเราเห็นจากแฮชแท็กเราก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าแบบก็มีเหมือนคนอาจจะแบบเออพูดพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเริ่มมีคนใกล้ตัวมาทักอะ
อ่า
เหมือนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมีเพื่อนของเพื่อนมาทักนะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยหรือว่ามัน
อืม
เป็นจริงเหรอ
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะหรือเราไปทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเป็นเรื่องที่แบบเขาพูดพูดกันแต่ว่าก็ไม่นะเราอาจจะอาจจะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยกัน
เออ
หรือว่าไม่ได้มีทริปเพราะว่าต่างคนต่างแบบมีธุรกิจที่ต้องดูแล
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นช่วงนั้นพอดีเหรอเลยมีไม่ค่อยได้ทำงานด้วยกันก็เลยมีข่าว
คือจริงๆมันมีข่าวอาจจะมาจาก ไม่ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันเนาะแต่ว่าพอพอรู้อีกทีนึงเพื่อนก็แซวแล้วอะไรเงี้ยเราก็เราก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยข่าวมาจากไหนเพราะเราก็ยังแบบ
ไม่รู้จริงๆ
เราอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้เลยอะไรเงี้ย
ใช่เราก็แบบลงรูปอยู่นะอะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้บ่อยเท่าเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อืมคนก็อาจจะเข้าใจว่าแบบห่างหายกันไป
อาจจะยุ่งยุ่ง
ปกติรูปคู่มีก็คือจะต้องไปทริปด้วยกันหรือไปทำ vlog กันต่างประเทศ
ใช่เพราะอย่างที่บอกปกติชีวิตประจำวันหน้าสดไงก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ถ่ายกันในร้านกาแฟบ้างเหรอที่เราชงเออดริฟกาแฟกันอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างแต่ว่าแบบร้านเขาอยู่ขอนแก่นไงคะใช
มีมีมี ใช่แต่ว่าก็อ่ย่างที่บอกครับคือก่อนหน้านี้แต่ละคนมันก็มีสายงานที่ต่างกันออกไปเนาะพิมเขาก็เป็นแนวแบบ influ รีวิวผมก็มีแบบไปถ่ายหนังก็เลยทำให้เราแบบว่าไม่ได้มีโอกาสแบบเอ้ยเซลฟี่ลงรูปกันหน่อยใน
ใช่
Instagram อะไรประมาณนี้ไม่ได้มี
ไม่งั้นไม่ถามแต่เวลาคนเขามาถามเราเราตอบให้เหตุผลเขาไปว่าอะไร
บอกว่าตามนั้นเลยครับ
ตามนั้น
เฮ้ย
พูดเล่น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 
เอ๊ะ
ตามข่าวเหรอ
ใช่
ดูนะพิมฐาด้วย
ไม่เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วแบบคนที่มาถามเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าเราอยู่ด้วยกันตลอด
อ่า ใช่เราก็ถามเขากลับว่ารู้ได้ยังไงเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เออ ยืนยันเนาะว่าเรายังรักกันดียังหวาน
ใช่ก็ปกติค่ะเหมือน
ครับผม
หรือว่ามันมีแต่มันต้องลงรูปรัวๆมาให้เพราะแบบว่าฉันยังรักฉันยังเหมือนเดิม
เดิม
สยบรักเออ
เออ
อุ๊ย ต้องไหมหรอก็ไม่แต่ว่าคือพี่รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้เที่ยวด้วยกันบ่อยก็จริงในปีนี้เพราะว่าต่างคนต่างยุ่งมากอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวปีนี้มีจัดทริป
อืม
อ่
อ่าเดี๋ยวมีแบบท
ใช่
า
ริปใหญ่เลยไปนานเลยเดี๋ยวได้เห็นรูปแน่นอนค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ไปคุกเข่ากันอะไรเนอะ
เออไม่
อุ้ย
เขาน่าจะเป็นจังหวะลมลม
ถามมีสติ ดูมีสติขึ้นมาทันที
<laughs>
ยังครับยังยังยัง
ตอนแรกตอบไปเลยตอนนี้มีสติยุ่งอยู่
ตื่นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเราก็แต่งตัวสวยรอทุกวัน
ไว้เออ <laughs> ไปเที่ยวไปเที่ยวไป
ไป
เออ
เที่ยว
เที่ยวกันครับไปเที่ยวไปเที่ยว
จริงๆพอด้วยความที่เราคู่เราคบกันมาสักพักหนึ่งคนก็ต้องเริ่มมาเม้นถามนี่
ค่ะ อ่าเข้าใจค่ะ
มันมีรู้สึกยังไงบ้างกับคำถามว่าเอ้ยจะแต่งกันเมื่อไหร่
จะแต่งเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเรามีคุยกันอยู่แล้วครับ
อ่า
ไม่คือเรามีคุยเรื่องอนาคตอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็อายุเยอะแล้ว
เออ
เอาอีกแล้ว
ฮะ
มากอายุเยอะกว่าผมนิดหน่อย มันอยู่ในจุดที่แบบว่าเราเราเราควรที่จะคุยถึงเรื่องอนาคตแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ อ่า
เราทั้งคู่ก็ต่าง ตกลงลงมติกันว่าเราก็ตั้งใจทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยพร้อมเมื่อนั้น
อ่า
ใช่ใช่ช่วงนี้
อะไร
อัน
ยัง
อันใน part ของแบงก์ก่อนเราเป็นผู้ชายเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องแต่งงาน
ค่ะ เอา
จริงๆก็ สำหรับผมผมรู้สึกว่าเราอยากมีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับตัวเราเนาะเราอยากเป็นคนเราเป็นคนที่แบบอยากมีครอบครัวเป็นของตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละถามแต่ว่าถามว่าตอนนี้เราเราพร้อมขนาดไหมเราก็อาจจะยังอยากจะทำตัวเองให้พร้อมที่จะสามารถดูแลเขาได้อย่างเต็มที่ก่อนดีกว่าก่อนที่จะแบบ ไปขอสู่ลูกสาวเขามาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ดูเหมือนแบงค์พร้อมแล้วเนาะใช่ไหมดูเหมือนแบงค์พร้อมเนาะ
ไอ้นะครับ
หรือวางอนาคตให้เขาเรียบร้อยรอเขา say yes อย่างเดียวนะ
เออ
หน้าผมจะดูพร้อมแต่การเงินผมอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้นะครับผม
เอออ่ะแล้วพี่ถามมองเรื่องการแต่งงานสำหรับตัวเราเองยังไง
สำหรับตัวพิมพ์เหรอคือ อืมจะว่าไงดีอ่ะคือก็เป็นผู้หญิงที่อาจจะเคยวาดฝันเหมือนตอนเด็กๆทุกคนก็คงแบบเออโตมาอยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าพอเราโตมาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่เราต้องโฟกัสเยอะมากกว่าแบบการไปแต่งงานแล้วเรารู้สึกว่าการแต่งงานก็ไม่ได้การันตีหรือว่าเป็นจุดจบของแบบคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยเสมอไปรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่แบบมีกันและกันประมาณเนี้ยแล้วก็ช่วยกันทำงานแล้วก็แบบมันกำลัง
ใช่ใช่ใช่
enjoy ชีวิตนะคะรู้สึกว่าตอนเนี้ยกำลัง happy มากๆแล้วก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบมีอะไรมาผูกมัดเร็วๆนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะดูเขาจริงจังเลยทุกอย่างแล้วแบบ
เขาเป็นคนจริงจังแต่ว่าแต่ว่าเขาก็มี
เออ
part ที่แบบชิวๆคือเขาก็เป็นคนที่พิมรู้สึกว่าค่อนข้างมีความคล้ายเราแหละแล้วก็มีหลายองค์ประกอบที่เราเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าก็ดีเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่ happy ดี
เออแสดงว่าคนนี้แหละเนอะ
<laughs> ว้าย ก็ถ้าฟ้าลิขิตมาเป็นเช่นนั้นก็ดีดีดีใจค่ะถ้าเป็นเช่นนั้นเนาะ
เออ เออ
ฟ้าเหมือนฝนจะตกแล้วเลยโอเค <laughs> ลิขิตมาแบบไหนไม่รู้โอเค
สบายนะ
เพราะด้วยความที่แบบ
อย่างพิมเองพิมกับแบงค์เป็นคนชอบเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือว่าจะแบบประก แบบเซอร์ไพรส์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไหมปรับอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบความตื่นเต้นมากกว่าครับชอบให้มันแบบดีหลังก็ก็ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสนั้นก็อาจจะต้องแบบมันก็ควรที่จะต้องเซอร์ไพรส์กันแต่ว่าจริงๆตอนนี้เราก็อย่าเพิ่งเซอร์ไพรส์กันเลยเพราะว่า เออไม่รู้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าใช่ใช่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าใช่ใช
พี่ถามรู้ใช่ไหมว่าถ้าเขาเซอร์ไพรส์เรารู้ว่าเขาเป็นคนยังไงเลิ่กลั่กหรือว่า
่
จับได้ไหม
ยังไง
เราจับได้ใช่ไหม
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ผมผมเนียน
เราคิดว่าเรารู้
เอา
<laughs> แต่แต่ก็ไม่รู้ไงเพราะว่าเขาก็คือเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนชอบเซอร์ไพรส์อะไรกันบ่อยแต่แต่พิมคิดว่าอาจอาจจะรู้ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
มันต้องมีมาสักคลิปหนึ่งมะ
ฮะ
สักคลิปหนึ่งมะ
อ่า
ไม่รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วางภาพเลยว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เอ ออย่างพอมันมีแผนเรื่องแต่งงานแล้วมันได้เตรียมลองใช้ชีวิตด้วยกันหรือยังแบบว่า ต้องฝึกนู่นนี่นั่นต้องปรับตัวยังไงนอกจากไปทริปแล้ว
อันนี้คือดาวในอนาคตอันอย่างไกลอยู่กันนะ
ยังไกลเหมือนกันนะ
ก่อนแต่งไงสมมุติเออ
เอาก่อนแต่ง
การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จริงตอนนี้เราก็ได้ทดลองแบบว่าหมายถึงว่าได้ทดลองแบบช่วยเหลือกันเนาะในในใน
อ่ะ ทดลองช่วยเหลือกัน
ยังไงฮัลโหลเธอมาส่งแก๊ปเราหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าในในใน part ของของการเป็น partner กันอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าพิมพ์เขาก็จะมีธุรกิจที่เขากำลังจะทำผมก็มีธุรกิจในฝั่งของผมอะไรเงี้ยเราก็ได้แบบช่วยช่วยปรึกษาเรื่องปัญหาการวางแผนกันว่าเออเราควรที่จะไปยังไงต่อ
ค่ะ อืมแต่อย่างพิมจะทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบทางครอบครัวจริงๆก็เป็นห่วงแบบโอ๊ยอยู่บ้านคนเดียวแบบบ้านหลังใหญ่อะไรเงี้ยพอรู้ว่าโอเคมีแบงค์อยู่ใกล้ๆแบบเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้วก็แบบมาดูช่วยดูความปลอดภัยมาอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกอย่างก็โอเคเราก็รู้สึกว่าเราอุ่นใจมากขึ้นเหมือนแบบได้เติมเต็ม
อืม ครับ
อันนี้คือเขามาอยู่บ้านเราหรือว่าเรา
พิมพ์เขา
อะไรนะคะ
พิมพ์ซื้อบ้าน
เออพี่ซื้อบ้าน
เอาพิมพ์ซื้อบ้านบ้านของพิมเองใช่ใช่
ใช่ พ่อแม่พิมพ์เขาก็เลย จ้างวานผมให้มาเป็นผู้รักษาความปลอดภัยที่บ้านเขา
อะไรอย่างนั้น
อ๋อก็คือเหมือนรปภเช็คกันเหรอว่าเวลานี้เหรอ
ใช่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  ใช่
<laughs>
อันนี้
ครับใช่
ใช
ว่าไปอยู่ด้วยกัน
่
มาเป็นบ้านของพิมพ์เขาครับ
ใช่เป็นบ้านของพิมเป็นบ้านของ
อ่าอ่ะแล้วถ้าเป็นเรือนหอจะใช้บ้านพิมพ์เหรอ
ไอ้นะครับ
ถ้าเป็นเรือนหออ่ะ
เรายังไม่ได้คิดขนาดนั้นยังไม่ได้คิดขนาดนั้นใช่แต่ว่าแต่ว่าบ้านอันเนี้ยคือเป็นบ้านของพิมเองใช่ค่ะ
ยัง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 ไม่ได้คิดขนาดนั้น ใช่ใช่ใช่
มันเป็นหนึ่งในความฝันของพิมแหละที่แบบเราทำงานมาเราอยากมีบ้านมีพื้นที่เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่างด้วยตัวพิมพ์ขอโทษนะกังวลไหมเรื่องอายุเพราะว่าแบงค์เขาย้ำตลอดเลยพี่เป็นห่วงแทน
ค่ะ
พี่เป็นห่วงแทนพี่ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไรพี่แค่ถาม
พี่เป็นห่วงแทนเธอ
ยัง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 สาวอยู่ยังสาวอยู่ยังสาวอยู่
ยังแบบ กังวลไหมคือไม่กังวลนะคือพี่รู้สึกว่าพิมอาจจะแบบโตช้ามั้งรู้สึกว่าเราใช้ชีวิต late อะเออเหมือนเราเพิ่งแบบได้ออกมาแบบเจอผู้คนมาแบบมาเที่ยวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่ายังมีเวลาให้เราแบบได้เที่ยวแต่ถามว่าเรื่องอายุอะไรเงี้ยก็
อ่า อ๋อที่ผ่านมาทำงาน
ดูแลตัวเองแล้วกันตอนเนี้ยก็พยายามออกกำลังกายเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออดูแลตัวเองดี
กี่ปีดีแบงค์
อะไรนะครับ
กี่ปีดี
หมายถึงเรื่องไหนนะครับ
แต่งงาน
ๆไม่
ก็ รอดูไปก่อนเรื่อยๆครับผมเพราะว่า นั่นแหละเพราะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอะเนาะ
เออใช่
เออใช่
ไม่อยากไม่อยากไปแบบเขาเรียกว่าอะไรขีดเส้น
ไม่อยากไปฟอร์สไม่อยากไปรีบ
แล้วแล้วที่เราคุยแล้วที่เราคุยกันคร่าวๆมันไม่มีช่วงวัยเลยหรอว่าแบบอยากให้เขาก่อนเท่านี้เท่านี้
ไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นฝ่ายผู้หญิงเขาต้องมีการฝากไข่นู่นนี่นั่นมีลูก
ถึงจะแต่ง
อืมคือเอาจริงๆพอเรื่องการฝากไข่คือผมเป็นคนอยากมีลูกใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็นร่างกายของเขาอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็เคารพการตัดสินใจของเขาเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมไม่ได้เป็นคนอุ้มท้องเก้าเดือนถ้าสมมติถ้าเกิดมีลูกจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นเขาที่
อ่า
ค่ะ
จำเป็นที่จะต้องแบบอุ้มท้องก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาอยากมีหรือไม่อยากก็อันนั้นค่อยเป็นเรื่องในอนาคตอีก
อ่า
อีกสักพักหนึ่ง
อ่าแต่ซึ่งพิมฐาก็คิดเหมือนกันในเรื่องอนาคตที่อยากมีลูกเหมือนกันตามที่คุณแบงก์ก็ต้องการ
คือตอนนี้กำลังเวทอยู่ค่ะเพราะว่าเคยเคยเคยเป็นคนที่ไม่ได้มีแผนว่าอยากมีลูกแล้วกันเป็นผู้หญิงที่แบบไม่ไม่ได้คิดว่าอยากมีลูกแต่ว่าถ้าถามว่าโอเคในอนาคตถ้าเรามองไกลๆเราเริ่มเราเริ่มเวทกันอยู่ว่าประสบการณ์แบบเราไปเห็นคนที่เขามีลูกแล้วได้สัมผัสจริงๆเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองก็ได้แต่ตอนนี้คือกำลังดูคลิปคนที่เขาไปฝากไข่อยู่
ค่ะ อ่าวางแผนวางแผนอ่า
อยากรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบขี้เจ็บไงกลัวเจ็บก็แบบเดี๋ยวขอศึกษาก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนี้
เออ เออ
ตอนนั้นตอนนี้ที่หัวเสียงในหัวเถียงกันยังไงบ้างเพราะอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้างเสียงหนา
ห้าสิบห้าสิบเลยค่ะก็คือยังตกลงอะไรกันไม่ได้
เอามองหน้าเขาหน่อยมองหน้าเขาหน่อย
คิดไม่ออก
ไม่ผมผมไม่เคยไปบอกว่าเอ้ยต้องมี
ไม่ไม่อันนี้เขาไม่เคย force แต่หมายถึงว่าเราแชร์ว่าจริงๆแล้วชีวิตเราอยากอยากได้ยังไงแต่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือสุดท้ายแล้วเราต้อง weigh ดูอยู่ดีว่าแบบเรามีความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราไม่ได้อยากทำตามแบบความต้องการของใครเราต้องดูของเราด้วย
แต่ยืนยันว่าหลังจากนี้ไปจะโสดทุกวันเลย
อะไรนะ
เพื่ออาจมีสะดุดล้มอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้นเลยก็น่าจะต้องเป็นสะดุดล้มแล้วไปโรงพยาบาลก่อนค่ะช่วงนี้ยังยังไม่คาดหวังยังไม่คาดหวัง
อืม